สวัสดีครับ
มาพบกับพวกเรานะครับเที่ยวได้ไรครับผมวันนี้เราอยู่ที่
ผาอีโต้นั่นเองนะครับจังหวัดปราจีนบุรี
ใช่วันนี้นะครับเราจะมีอะไรบ้างพี่วันนี้ที่เราจะได้เจอกัน
ไม่รู้
เอ้า
อันนี้คือมุกหรือจริงจังหรืออะไร
ไม่มุกเพราะว่าคือ ทริปนี้แม่ง
ทริปนี้เราจะมาที่เขาใหญ่แล้วทีเนี้ยพี่เป้ไปเจอที่หนึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำ
ใช่
ก็เลยแวะมาก่อนแล้วเราก็ขี่มาเรื่อยๆตรงมาสุดข้างในเนี่ย
ยุง
คือด้วยความที่ไม่ได้ plan เราคุยกันเมื่อคืนแต่ตี 1ว่าหาที่เที่ยวไหม แล้วก็วันนี้ก็เลยออกมาเลยเพราะเราเลยไม่ได้ plan ว่าวันนี้จะไปที่ไหนยังไงบ้างรู้แค่มีปลายทางอยู่เขาใหญ่แค่นั้นเลย
ใช่แล้วนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็ลองจะขึ้นไปดูกันนะ ไปเลย
สำหรับทริปนี้นะครับเราตั้งต้นที่ถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าสู่เส้นกรุงเทพกรีฑานะครับหลังจากนั้นเลี้ยวเข้าสู่ถนน 3481 นะครับ ซึ่งเส้นนี้เป็นถนนเลียบแม่น้ำนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับรถไม่ค่อยเยอะแต่ว่าค่อนข้างเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะทีเดียวเพราะฉะนั้นใครที่มาทางนี้นะครับประหยัดเวลาก็จริงแต่ว่าต้องระมัดระวังด้วยนะครับ หลังจากมาถึงตัวเมืองปราจีนนะครับเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่เขาอีโต้ครับ
คือปากทางเนี่ยเขาเขียนว่า300 เมตรใช่ไหม แต่คือเราไม่รู้ว่า300 เมตรอะคือจากพื้นมาถึงนี่หรือจากเนี้ย
ผมว่าน่าจะจากข้างล่างนะพี่
จากข้างล่างไปมากกว่าพี่ เพราะว่าจากที่เราขึ้นกันมานะครับเราขึ้นมามันเป็นหลายกิโลนะมันไม่ใช่300 เมตรนะ
น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ
ตรงที่เราจอดรถแบบสงสัย
แล้วตรงเนี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับผมขึ้นมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง
เมื่อกี้ขึ้นมาเส้นไหนครับ
ขึ้นมาจากทางนี้ครับ หรือมาบรรจบกัน
ก็อ๋อโอเคงั้นมันก็แสดงมันมีแค่นี้
ใช่
อ๋อ
ปกติต้องลงตรงนี้ฮะ
อ๋อที่เป็นวิวว่าผาตรงนู้น
ใช่ใช่แล้วพี่เพิ่งงัดขึ้นหน้าผาขึ้นมาเนี่ยเป็นลูปเป็นวงกลมขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเดินไปต่อ ปั่นจักรยานปั่นเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
ปกติผมจะเดาหมายถึงว่าจักรยานผมก็เล่นด้วย ผมก็เอนดูโรลงตรงเนี้ยฮะ
อย่างนี้
แล้วข้อมูลจากพี่คนเมื่อกี้ที่เขาเหมือนเขาเล่นพวกปีนเขาพวกปั่นจักรยานวิบาก ก็คือวันเนี้ย ก็มีแค่เนี้ย
คือมันเหมือนวนแค่นิดเดียวเองนะครับ
แต่ว่าเห็นพี่ก็บอกว่าตรงด้านหลังเนี่ยมันสามารถที่จะลงแล้วก็ทะลุไปทางด้านของหลังองค์พระแล้วก็ทะลุตรงอ่างเก็บน้ำได้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ย ไอ้ที่จะไปก็คือมี2อย่างมี3อย่างก็คือต้องเดินลงไปกับ2คือปั่นจักรยาน3คือก็เป็นมอเตอร์ไซค์สไตล์ enduro เลยลงไปประมาณนั้น ซึ่ง
ของเราขี่ฟอร์ซ่าไงไม่ได้ไง
ของเราหมดสิทธิ์ครับไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราต้องเดินย้อนกลับไปเพื่อไปเอารถแล้วก็อ้อมทางหลัก ไปทางนั้น
แต่คือ
เรียกว่าขี่ลงไปอ่ะขี่กลับลงไปอ่ะ
แต่มันแค่จุดที่เราผ่านมาคือมันมี2จุดที่น่าสนใจก็คือเหมือนเป็นหน้าผากับองค์พระใหญ่ๆ เดี๋ยวจะไปดู2จุดนั้นกัน
ไป
หลังจากนั้นเรามุ่งหน้าย้อนกลับลงมาทางเดิมนะครับจะผ่านพระประธานองค์ใหญ่ก่อนนะครับ ซึ่งเราได้จอดถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งนะครับเนื่องด้วยอากาศที่ร้อนมาก เราเลยมุ่งหน้าไปยังจุดชมวิวจุดต่อไปครับ
ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างนะครับเรามาแวะที่ผาหินซ้อนกันพี่
ซึ่งเมื่อกี้เราไปแวะตรงที่เป็นพระองค์ใหญ่มาแล้ว
ใช่
ก็
เมื่อกี้ถ่ายรูปมา <laughs> ร้อนแดดเปรี้ยงเลย
ก็เลยมาตรงนี้แทนนะครับ ที่ไปดูว่า
เพราะว่าเราสุดตรงนั้นมันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดูแล้วกันเนาะ
ซึ่งจากทางเข้าตรงเนี้ย
ไม่ไกล
ไม่ถึง100 เมตรด้วยซ้ำไป
ไม่ไกล
เดินได้เลยสบายๆ
นับว่าโชคดีนะไม่ได้คิดเลยนะว่าจะมาที่นี่
ใช่ใช่
สวยนะ แต่ก็สูง
<laughs> สูงปี๊ดเลยนะ <laughs> เฮ้ยจะสวยจริงจะสวยจริง คือแบบเห็นข้างล่างนี่เห็นเป็นแบบ
คือที่เนี่ยเมื่อกี้จากป้ายเขาบอกว่าที่เนี่ยมันเป็นป่าในเมืองเพราะว่ามันยังอยู่ในเขต
ตัวเมือง
ของปราจีนอยู่แต่ว่าเท่าที่ดูวิวไปเนี่ยไม่มีเมืองเลยนะ
ใช่
หลังจากนั้นเราย้อนกลับเข้ามาในเมืองเพื่อหาอะไรกินก่อนที่จะขึ้นไปยังเขาใหญ่นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการจะย้อนกลับเข้ามาในเมือง สามารถเดินทางจากเขาอีโต้ขึ้นไปเขาใหญ่ได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับ นอน
นอนเลยวะ
ตุ๊กสแก
<laughs> ก็คือจริงๆที่เนี่ยผมกับสองเคยมาเมื่อสมัยแบบเพิ่งออกรถอ่ะ
ใช่ครับก็ถ้าย้อนกลับไปก็น่าจะ6 ปีได้แล้วมั้งเนาะใหม่ๆเลยอะเรามือใหม่กันมากๆตอนนั้น
ค่าเข้าเนอะค่าเข้าเพิ่ม
ค่าเข้าเพิ่มขึ้นครับเพราะจำได้ว่าตอนนั้นน่ะค่าเข้าน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 30-40 บาทถ้าจำไม่ผิดแต่ วันนี้
เป็น
70 บาทต่อ1คนนะครับ
แต่ครั้งก่อนเราขึ้นจากนครนายกแต่ครั้งนี้เราขึ้นจากทางปราจีนแทนมันก็จะเลยถึงน้ำตกเหวนรกก่อน
ครับตอนนี้เราก็เดินลงมาถึงข้างล่างกันแล้ว
คือที่ชื่อน้ำตกเหวนรกเนี่ย ทำไม ไม่รู้
เขาบอกว่าชื่อของน้ำตกเหวนรกนะครับมาจากเสียงน้ำที่ดังกระหึ่มก้องไปทั่วหุบเขาโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนนั่นเองนะครับ โอ้พูดกับกล้องหน่อย พูดกับคนดูนิดนึง เอาพี่เป้มีอะไรพูดกับกล้องไหม
โอ้ยสบาย
ไม่พี่สบายไอ้นั่นจะตายแล้ว
หลังจบจากน้ำตกเหวนรกครับเราย้อนกลับทางเดิมออกจากประตูอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลี้ยวขวามุ่งเข้าสู่อ่างเก็บน้ำวังบอนครับซึ่งเป็นที่สุดท้ายของวันนี้ครับ
ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับนั่นคือที่ไหนพี่
อ่างเก็บน้ำอะไรบอนวะ
วังบอน
วังบอน
ก็คือลง
จาก
ถ้าลงจากเขาใหญ่ทางที่เป็นเส้นปาจีนเนี่ยพอออกจาก ประตูปุ๊บเลี้ยวขวาเลยแล้วก็มันจะมีป้ายบอกตามทางเลยมาตลอดทางก็เลี้ยวเข้ามาแป๊บเดียวก็ถึง
ก็สังเกตคนเนี่ยจะเริ่มเยอะมาเยอะเยอะขึ้นในช่วง
เย็นๆคือถ้าหวังหาความสงบเนี่ย
ไม่มีทาง
ไม่ตอบโจทย์แล้วไม่ตอบโจทย์แล้วแต่คือถ้าจะมาแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นที่มาแบบอารมณ์เหมือนมาแคมปิ้งอ่ะเอาของกินมานั่งกินมาชิลมาเปิดเพลงอะไรเงี้ยซึ่งก็ค่อนข้างเยอะ
แล้วก็
มันอารมณ์เหมือนชายไอ้ถนนเลียบชายทะเลที่บางแสน
ที่บางแสน แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีแบบว่ามีรถที่เขาบอกว่ามาขายของด้วย
คล้ายๆกัน
นิดๆหน่อยๆมีพอมี
อะไรประมาณนั้นมีน้ำ
มีน้ำมีลูกชิ้นอะไรเงี้ยครับพอมี
ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเน้นมาแคมปิ้งมาแบบว่ามานั่งชิลๆมานั่งแบบว่าสังสรรค์เฮฮาเล็กๆน้อยๆก็โอเคประมาณนั้น
ได้ แต่ถ้าจะมาหา เอาสงบไม่มีคนแบบไม่ได้แหละ
ไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่นี่แล้วกันนะต้องไม่ใช่ที่นี่นะครับ
ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็สรุปตั้งแต่เช้าดีกว่าวันนี้เป็นไง
วันนี้ได้อะไรกัน
วันนี้นะวันนี้เราไปที่แรกเดี๋ยววะลืมแล้ว <laughs> เราไปที่แรกที่ไหนนะพี่
ที่เป็นจุดชมวิวอ่ะ
จุดชมวิว
ที่เราขึ้นไป เขาอีโต้อ่ะ
ผา
เออเขา
ผาอีโต้ เราก็ขึ้นไปที่แรกแล้วก็ผ่านตัวอ่างเก็บน้ำ
ฮะ
จริงๆอ่ะที่นั่นมีอ่างเก็บน้ำแต่เราไม่ได้ลงไปคือ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
น้ำมันแห้งด้วยแหละ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรก่อนจะไปไหนอ่ะลองเช็คก่อนก็ได้ว่าที่นั่นมันเปิดไหมอะไรเงี้ยคือตอนแรกเราหวังว่าเราจะไปกินข้าวที่อ่างเก็บน้ำเขาอีโต้นั่นแหละ
ใช่ครับ
ปรากฏไปถึงร้านข้าวมันไม่เปิด
ปิดเลย
ปิดเลยก็คือกลายเป็นแบบอ้าวผิดแผนไปนิดนึงก็เลยเราต้องไปหาร้านข้าวข้างนอกกินเอาตามปั๊มเอาอย่างเงี้ยครับ
ใช่
เพราะงั้นก็คือจะไปไหนก็ลองเช็คก่อนก็ได้ว่าไอ้ที่เราจะไปอ่ะ มันเปิดไหมมันพร้อมไหม
อืม
อันนี้อย่างหนึ่ง
ส่วนที่ที่สองที่ไหน
ไปก็นี่ไงก็เข้าเขาใหญ่เลย
เข้าเขาใหญ่
แล้วก็เข้าไปที่น้ำตก
น้ำตกเหวนรก
น้ำตกเหว
เหวนรก ก็เรียกได้ว่าได้ละลายไขมันส่วนเกินกันสักนิดนึง
คือผมกับสองอ่ะเคยไปรอบหนึ่ง
แต่ในความในเหมือนกับ
ในความทรงจำเราใช่
ในความทรงจำมันเหมือนกับมันไม่ไกล
มันไม่เหนื่อยมันไม่เหนื่อย
เหมือนกับมันไม่ได้ชันไม่ได้อะไรแต่พอเหมือนกับพอเราได้กลับมาอีกครั้งอ่ะเหมือนกับความทรงจำเรามันค่อยๆปะติดปะต่อกันเรื่อยๆว่าเฮ้ยพอจะจำได้แล้วว่ามันไม่ใกล้แล้วมันชันมันไกลนะอะไรประมาณนั้น
คือตัวอะไรตัวทางเข้าจากปากทางเข้าไปจนถึงตัวน้ำตกอ่ะมันไม่ได้ชันมากแต่
อืม ใช่ครับ
พอจะลงไปตัวน้ำตกเลยอ่ะ
โอ้โหนั่น
อันนั้นคือชันเลย
โคตรชัน
ชันเลยครับสูง เคยตอนลงอ่ะก็ถือว่าน่ากลัวแล้วนะแต่ตอนขึ้นเหนื่อยมาก
ใช่เพราะงั้นคือจุดที่เหนื่อยจริงๆมันจะเป็นตรงนั้นแหละแค่ตรงลงไปน้ำตกแค่นั้น
ใช่
ไม่ใช่แค่เหนื่อยมากโคตรเหนื่อย เหนื่อยชิบหาย
ไม่ได้คือถามว่าระยะทางไกลไหมไม่ได้ไกลแต่ว่าด้วยความที่
ไม่ขนาดนั้น
มันสูงมันชัน
อากาศ มันอ้าวด้วยวันนี้อากาศแบบเหมือนออกซิเจนมันน้อยอ่ะ
ถูก
ตรงนั้นก็พกน้ำไปด้วยก็ได้
ก็ดีครับ
แล้วก็ที่สุดท้ายเราก็มาที่นี่เลยครับ
ที่นี่
ที่อ่างเก็บน้ำที่
เขื่อน
เขื่อนวังบอนนี่เองนะครับ
ปราจีนนครนายกใกล้ๆวนๆแบบสำหรับ one day trip ไม่ไกล
มันด้วยความที่เรามาทางเราขึ้นทางปราจีนด้วยมั้งเราไม่ได้ผ่านตรงนครนายกคือส่วนใหญ่คนที่จะไปเขาใหญ่ก็จะผ่านนครนายกก่อน
อืม
อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เราเหมือนเรามาทางลัดมั้ง
ลองเปลี่ยน
ลองเปลี่ยนเส้นทางดู
เส้นทางกันบ้าง
ก็โอเคนะมาทางนี้
คือทางที่เรามาไม่ไกลมันร่นระยะทางเยอะแต่ว่า ถ้ากลับกลางคืนเนี่ย
จะน่ากลัวนิดนึงเพราะว่า
น่าจะน่ากลัวเพราะมันไม่มี
เพราะ
หนึ่ง
ไฟทางไม่มีอะไรเลย
มันมืดมันมืด มันมืดมืดเลยอ่ะเพราะผมเคยกลับครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ผมไม่มีปัญหาแล้วเขาติดสปอตไลท์มาละ
โอเคเพราะงั้นคือถ้าร
<laughs> ก็เลยไม่ติดปัญหา
ถมีไฟสู้ไหวก็กลับทางเดิมก็ได้แต่ว่า ไม่งั้นก็คือแนะนำว่าก็กลับทางปกติทางนครนายกทางรังสิตก็ได้
ก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าจบทริปนี้นะครับผม
คือก็โอเคแหละจากการไม่ได้ plan เลยอ่ะเพราะเมื่อคืนคุยกันตี 1ว่าไปไหมแล้วก็มาเลยโดยที่ไม่ได้ plan เลยว่าจะไปไหนบ้าง
เรียกว่าทริปนี้เรียกว่าเราด้นสดกันเลยอ่ะแบบที่ไหนดีวะที่ไหนดีวะ
ไม่ได้ plan เลย อ๋อจากวันนี้ก็คือระยะทางประมาณ100
170 180
จากบ้านนะมาถึงจุดหมายปราจีนเนี่ยมัน100 โลนิดๆแต่กว่าเราจะวนในอุทยานวนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ กินระยะทางเยอะเหมือนกันก็เหนื่อยเหมือนกันอยู่
แต่วันนี้เราก็ไม่ได้ขึ้นไปลึกนะเราก็ไปแค่ตรงสุดแค่ตรงน้ำตกเหวนรกแล้วก็เราก็ลงมาเลยเราไม่ได้ไปถึงตรงกลางอุทยานนะครับถ้าตรงกลางนี่มันน่าจะ กินเวลาเยอะกว่านี้
ใช่ก็กินเวลาเยอะกว่า เพราะงั้นวันนี้เป็นแนวธรรมชาติละกันสำหรับคนที่ชอบภูเขาชอบป่าเขียวๆอย่างเงี้ย
น้ำตกอะไรเงี้ย แต่น้ำตกมันน้อยนะ น้ำเหมือนน้ำมันแห้งอ่ะ
เพราะมันเพิ่งจะต้นฝนเนี่ยตอนนี้เพิ่งจะต้นฝนแล้วเพราะงั้นเขาใหญ่เนี่ยแนะนำว่าเป็น ปลายฝนจะดีเขาใหญ่นครนายกนะครับ
แต่เขาใหญ่นี่มาทีไรนี่อากาศก็ดีนะคือแบบ
อากาศจะดีมาก
ก็ดี
มันเย็นอะไรเงี้ย
โอเคอย่างนั้นก็ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่างนั้นก็อย่าลืมติดตามช่องเรานะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องของเราแล้วก็อย่าลืม
Facebook Fanpage เที่ยวได้ไรครับ
โอเคงั้นสำหรับในวันนี้นะครับเรา3คนเที่ยวได้ไรก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ